ອ່າ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທັงหลายเนาะ อ่า ในคลิปนี้เราจะมาตอบสนองสายห้องลาห้องการ หรือว่าไผที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหน้าคอมเป็นประจำเนาะ ที่เจ้าจำเป็นต้องใช้คอมหลายๆเครื่องในการเฮ็ดเวียกของเจ้า หรือว่าเวียกของเจ้าต้องใช้คอมหลายๆเครื่องเนาะ บ่ว่าจะเฮ็ดจากเครื่องนี้แล้วลุกไปเครื่องนั้น แล้วก็ย่างไปเครื่องนั้น มันยุ่งยากเนาะ ในคลิปนี้ข้อยจะมาแนะนำวิธีที่ดีก็คือเราสามารถควบคุมคอมหลายๆเครื่องด้วยคนเดียว และก็หน้าคอมคอมเดียวเนาะ ถ้าว่าเจ้ามีคอมในเรือนเจ้าสามเครื่องสี่เครื่อง เจ้าสามารถนั่งในเครื่องเดียว ลีนได้สามสี่เครื่องเนาะ เอามาเบิ่งวิธีการเนาะ อ่า ก่อนอื่นหมดเลยเราต้องบอกก่อน เราจะใช้คอม Windows สิบ เนาะ ควบคุมคอม Windows เจ็ด ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ตัวนี้เนาะ เป็น Windows เจ็ด ฉะนั้นเราจะใช้ Windows สิบ ลีนคอมเครื่องนี้เนาะ โดยบ่จำเป็นต้องย่างไปย่างมาเนาะ แต่เรามีแต่สองเครื่อง เราก็จะมา test สองเครื่อง ถ้าว่ามีหลายเครื่องเราจะลองให้เบิ่งเนาะ ก่อนอื่นมาเลยให้เบิ่งก่อน นี่เอา Windows เจ็ดเนาะเครื่องนี้เนาะ แต่วิธีที่เราจะมาแนะนำในมื้อนี้ก็คือควบคุมคอมจากเครื่องหนึ่งใช้ควบคุมหลายๆเครื่องเนาะ ด้วย network เนาะ หรือว่า Wi-Fi หรือว่า Router เนาะ อินเทอร์เน็ตหั้นนะเนาะ ก่อนอื่นหมดเลยเราก็ต้องมารู้ก่อนว่า ไอ พี คอมของเราที่เราจะควบคุมนี่มันเป็น ไอ พี อิหยังเนาะ ส่วนวิธีการเช็กเบิ่งก็ง่ายๆเนาะ ให้เจ้ามาใน Start พิมพ์ใส่ว่า ซี เอ็ม ดี Enter เด้เด้งตัวนี้ขึ้นมา ให้พิมพ์ใส่ว่า ไอ พี config นะ เป็นการเบิ่ง ไอ พี เครื่องของเรา ไอ พี เครือข่าย คลิก Enter เข้าไป มันจะเด้งตัวนี้ขึ้นมา ให้เจ้ามาสังเกตคำว่า ไอ พี วี โฟร์ เนาะ address เนาะ แล้วมันมีตัวเลขข้างๆนี่เนาะ มันบอกว่า ไอ พี วี โฟร์ address นี่ก็คือว่า ไอ พี เครือข่าย ไอ พี router อินเทอร์เน็ตของเราอะเนาะ เราก็มาเบิ่งในนี้ มันจะบอกว่าตัวเลขอีหยังของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ เจ้าอย่าไปเอาตามข้อย มันบ่ถูกแน่นอน มันก็มันก็จะบอกว่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนาะ ให้เจ้าจดเอาตัวเลขตัวนี้สำคัญเป็นเลข ไอ พี ของเจ้าที่เจ้าสามารถใช้เชื่อมโยงกับอันเครื่องปรินเตอร์หรือว่าอิหยังต่างๆของเจ้าเนาะ อันนี้สำคัญ หลังจากเจ้ารู้ตัวนี้แล้วเนาะ อ่า ตัวที่สองก็คือเจ้ามาคลิกใน Start คือเก่าเนาะ มาสังเกตในนี้มันจะมีอันอัน user ผู้ใช้คอมเครื่องนี้ที่เราตั้งหรือว่าชื่อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนาะ หรือว่าคลิกในนี้ก็ได้นะ เอ๊ะมันก็จะบอกว่า user เนาะของเราก็คือว่า ซี ยู admin หรือว่าผู้ควบคุมผู้ดูแลเครื่องนี้ก็คือก็คือว่า ซี ยู เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาตั้ง password ของเครื่องเครื่องนี้ เป็นหยังเราคือตั้ง password ก็คือตั้งเพื่อป้องกันความปลอดภัยเนาะ ถ้าว่าเราเฮ็ดแบบนี้คนอื่นอาจจะเข้าได้ง่ายๆ ฉะนั้นเราก็ตั้ง password ไว้เพื่อป้องกันคนที่บ่แม่นเจ้าของหรือว่าคนที่บ่พึงประสงค์ ມາໃສ່ຄອມຂອງເຮົາ ມາດຶງຂໍ້ມູນເຮົາອອກ ຫຼືວ່າເອົາຂໍ້ມູນເສຍໆຫາຍໆມາທຳລາຍຄອມຂອງເຮົາເນາະ. ວິທີການຕັ້ງກໍມາເລືອກໃນ Change Password ເນາະ ແຕ່ຂອງຂ້ອຍນີ້ຕັ້ງແລ້ວ ບໍ່ຈຳເປັນໄດ້ເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ ເລືອກໃນນີ້ເນາະ ເດ້ ໃສ່ password ເກົ່າຂອງເຈົ້າ ແລ້ວກໍໃສ່ໃໝ່ ໃສ່ໃໝ່ ແລ້ວກໍຄລິກ save ໄປ ຫຼືວ່າໃຜມີແລ້ວກໍຄລິກລົບກ່ອນ ແລ້ວກໍສ້າງໃໝ່ກໍໄດ້ເນາະ. ຖ້າໃນເມື່ອເຈົ້າຮູ້ ไอ พี แล้วเนาะ แล้วก็ user แล้ว แล้วก็รหัสผ่านของเครื่องเครื่องนี้แล้วเนาะ บัดนี้เราไปเบิ่งใน Windows สิบ ของเราที่เราจะใช้ควบคุมคอมเครื่องนี้จั่งใด เราไปเบิ่ง อ่ะ บัดนี้เราก็มาใน Windows สิบ ของเรา เราจะใช้เครื่องนี้เนาะควบคุมคอม Windows เจ็ด เครื่องอื่น หรือว่าเจ้ามีหลายๆเครื่อง เจ้าก็ลองใช้หลายๆเครื่องก็ได้เนาะ แต่ข้อยมีสองเครื่อง ข้อยจะ test สองเครื่อง แต่ข้อยยังบ่ทันได้ลองเบิ่งว่าถ้าว่าใช้เครือข่ายอื่นที่บ่แม่นเครือข่ายหรือว่า Wi-Fi อันเดียวสามารถใช้ได้บ่ อันนี้เรายังบ่ทันได้ลองเนาะ ถ้ามีจะลองให้เบิ่ง แต่อันนี้เราจะลองเฉพาะในเครือข่ายในบ้านของเราหรือว่าเราเตอร์ของเรา อ่า มาเฮ็ดให้เบิ่งก่อน อันนี้เป็น Windows สิบ เนาะ เอ้ Windows สิบ เนาะ เอาวิธีการเชื่อมควบคุมคอมเครื่องอื่นภายในบ้านของเจ้าก็ง่ายๆเนาะ หรือว่าภายในห้องการของเจ้าก็ง่ายๆ เราก็ต้องมาในคอมตัวนี้ บ่จำเป็นต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาเพิ่ม อันนี้เป็นตัวมากับเครื่อง พิมพ์ใส่ว่า remove มันจะเด้งตัวนี้ขึ้นมา บอกว่า remove desktop connection เนาะ คลิกเข้าไป มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าว่าไผบ่เคยเชื่อมจักเทื่อเนาะ เด้งตัวนี้ขึ้นมา เจ้าก็มาใส่ในนี้เป็นเลข ไอ พี ที่ข้อยบอก ไอ พี วี โฟร์ address เนาะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เด้ พิมพ์ในนี้แล้ว อันเด้มันจะขึ้นมา user ของเจ้า อันนี้ข้อยเคยเชื่อมแล้วเนาะ แต่ว่าเจ้ายังบ่เคยจักเทื่อ มันจะบ่ขึ้นแบบนี้ หลังจากเจ้าใส่ตัวเลข ไอ พี address นี่แล้ว คลิก next ไปเนาะ มันก็จะถามอัน user ตัวนี้ก่อนเนาะ เจ้าก็ใส่ user ของเจ้า คอมหรือว่าชื่อคอมเครื่องนั้นของเจ้า ใส่เข้าไปแล้วคลิก next มา มันจังมาฮอดหน้านี้ หน้าใส่รหัสผ่าน บัดนี้เราก็ใส่รหัสผ่านคอมของเครื่องนั้น เครื่องที่เราตั้ง รหัสผ่านอีหยังก็ใส่เนาะ ใส่รหัสผ่านแล้วเจ้าอยากให้บ่อยากให้มันถามแต่ละเทื่อคลิกในนี้ก็ได้ แต่เราบ่ให้มันถามนั่นน่ะเนาะ คลิกโอเคไป นี่เด้งมาหน้านี้คลิก yes นี่มันก็จะบูตมาหน้า Windows เจ็ด ของเรา อันนี้เราก็สามารถใช้คอมเครื่องเดียว เข้ามาใช้คอมเครื่องอื่นๆ แบบบ่จำเป็นต้องลุกไปลุกมาเนาะ ภายในห้องลาห้องการหรือภายในบ้านของเจ้าแบบสะดวกสบาย สามารถนั่งบ่อนเดียวควบคุมคอมหลายๆเครื่องเนาะ ง่ายๆ ง่ายบ่ เดี๋ยวมันก็เข้าได้ปกติคือกันกับเราหลิ้นนั่งหน้าคอมเลยเนาะ ຈະເຮັດອີຫຍັງໄດ້ໝົດເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງທີ່ວ່າມັນມີຂໍ້ຈຳກັດເນາະ ເຈົ້າຢາກຖ່າຍໂອນໄຟລ໌ ถ่ายโอนข้อมูลก็ได้คือกัน อาจจะลองให้เบิ่ง ข้อยจะเอาจาก Windows เจ็ด นี่เนาะ อ่า จะลองเป็นข้อมูลเป็น Copy เนาะ ย่อลงมาแล้วก็มาในนี้ คลิกเทิงๆนี้เนาะ ถ้าว่าเจ้าบ่ได้คลิกตัวนี้ ถ้าว่าเจ้ามันซ่อนมันไว้แบบนี้เนาะ เออ ถ้าว่าเจ้าซ่อนไว้ คลิกขึ้นมาได้เทิงนี่ แล้วก็เลือกย่อลงมาเด้ มันก็จะกลับมา Windows สิบ เนาะ เราก็สามารถมาวางในนี้ได้ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน Copy วางไฟล์ที่เราเอามาจากเครื่องนั้นเด้ บัดนี้เราก็สามารถใส่ไฟล์เนาะ ถ่ายโอนไปมาได้ง่ายๆ เห็นบ่ สามารถเอาไฟล์จากเครื่องนั้นมาเครื่องนี้ เอาเครื่องนี้ไปเครื่องพุ่นเนาะ อ่ะ สมมุติเดี๋ยวเอาจากเครื่องนี้ไปล่ะ ลองให้เบิ่งเนาะ เอาไฟล์ความจำน้อยๆไปเนาะ มาในนี้แล้วก็ย่อโปรแกรมลงมาแล้วมาที่ตัว remove นี่โปรแกรมคลิกเข้าไป มันก็จะได้หน้าหน้า Windows เจ็ด ง่ายๆเลย วางเลยเด้ มาเลยเห็นบ่ สามารถติดตั้งได้เลยนี่เห็นบ่ ง่ายบ่ อันนี้คือวิธีการควบคุมคอมผ่าน network เนาะ วิธีนี้เป็นวิธีที่บ่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมเนาะ วิธีการควบคุมมันก็มีหลายๆแบบ แบบที่ใช้โปรแกรมก็อย่างเช่นเราใช้ TeamViewer ในการควบคุมเนาะ อันนั้นมันนอกเครือข่ายก็ได้ แต่ตัวนี้บ่แน่ใจว่ามันนอกเครือข่ายได้บ่ เรายังบ่ทันได้ลอง โปรแกรม TeamViewer เนาะที่คนเขานิยมใช้สุดก็คือควบคุมนี่ควบคุมนั่น แต่มันมีข้อเสียก็คือเวลาเราใช้ควบคุมคอมเครื่องอื่น จอมันจะดำเนาะ อิหยังประมาณนั้น แล้วก็มันมีบางอย่างที่เราบ่สามารถใช้สิทธิ์เข้าถึงได้ เพราะว่าเราอยู่ในฐานะคนนอกเนาะ แต่เราเข้ามาแบบนี้เราเข้าในฐานะคนที่รู้จักเลย มันจะเข้าทุกอย่างได้หมดเลยเนาะ สามารถเฮ็ดทุกอย่างเกี่ยวกับในเครื่องนี้ได้เลยเนาะ ง่ายบ่ และข้อยก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะ คอมที่ข้อยใช้อยู่ปัจจุบันนี้ Windows เจ็ด ตัวนี้เนาะ ปกติแล้วถ้าว่าเราหลิ้นอยู่ในหน้าจอมันเลย มันจะขี้ร้าย จอมันขี้ร้าย เมนูนี่มันก็บ่งามเนาะ บ่เรียบบ่ร้อย ก็ญ้อนว่าเราบ่มีการ์ดจอ การ์ดจอรุ่นเก่าเนาะ แล้วก็จอของเรานี่มันน้อย ขนาดมันหั้นนะ แล้วก็มันบ่งามเนาะ อันนี้เรามาเอามันมาโชว์ในจอ Windows สิบ จอที่ว่ามันมีความละเอียด มี Full เอช ดี เนาะ มันก็เฮ็ดให้ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເຮົາໜ້າຫຼິ້ນຄອມເຄື່ອງນີ້ຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາໄປນັ່ງໜ້າຈໍມັນອີ່ຫຼີ ຈັກແນວໃດ ແບບວ່າມັນບໍ່ຢາກຫຼິ້ນເນາະ ແບບວ່າມັນບໍ່ດຶງດູດຈິດໃຈຂອງເຮົາໃຫ້ເຮົາຫຼິ້ນຫັ້ນນະ ແບບວ່າມັນຂີ້ຮ້າຍ ເວົ້າງ່າຍໄປ ຖ້າວ່າເຮົາເອົາມັນມາໂຊໃນຈໍແບບນີ້ ມັນກໍຈະລະອຽດຂຶ້ນ ເຮົາເບິ່ງອີ່ຫຍັງມັນກໍງາມເນາະ ລຽບຮ້ອຍດີຂຶ້ນເນາະ ສະນັ້ນເຮົາກໍເລີຍ ເອີ ມັນໜ້າຫຼິ້ນຂຶ້ນ ມັນໂອເຄຢູ່ນະ ສຸດທ້າຍນີ້ຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຈະເປັນປະໂຫຍດສຳລັບທ່ານຜູ້ຊົມ ສາຍຫ້ອງລາຫ້ອງການ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ເຮັດວຽກກ່ຽວກັບຄອມຫຼາຍໆເຄື່ອງເນາະ ຫຼືວ່າບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງງວກຊ້າຍງວກຂວາ ຫຼືວ່າແລ່ນໄປເຄື່ອງນີ້ແລ່ນໄປເຄື່ອງນັ້ນ ໄປໃນບ້ານຂອງເຈົ້າ ຫຼືວ່າໃນຫ້ອງການຂອງເຈົ້າເນາະ ອ່ະ ຂໍຂອບໃຈ.